กเนี่ย
ครับ
ก็เข้ากรรมฐานนี่แหละนั่งสมาธิก่อนจะพบกับปลาบึกพบกับพญานาคก่อน
ครับ
นาคชื่อแม่ย่าไอ้คำเนี่ยขึ้นไปฟังธรรมแล้วก็นิมนต์ลงมาใต้บาดาลกับปู่พระโชนคราชซึ่งมีถ้ำอยู่ตรงแก่งกุดคูเนี่ยข้างล่างเวลาน้ำแห้งเดือนเมษาจะเห็นประตูมิติสี่เหลี่ยมเป็นช่องเข้าไปในเมืองบาดาลเขา
ครับ เหมือนเป็นถ้ำลงไปเหรอครับ
มันเป็นช่องมิติเขาอยู่แล้วก็มาพิสูจน์ก็มีจริงๆก็ในสมาธิก็นั่งในพรรษาอย่างน้ำท่วมแบบนี้แหละ
อ๋อ ครับ
พญานาคฟังธรรมปุ๊บอยู่ๆก็วันนั้นก็นั่งสมาธิได้ยินเสียงว่าพระคุณเจ้ากล่าวนมัสการเสียงใครหนอกำหนดดูเป็นปลาบึก ท่านลอยไปจากทางหนองแสเพราะต้นปลาบึกอ่ะพระอินทร์ประทานพรให้กับนาคศรีสุโธ
ครับ
ในขณะนาคสุโธทะเลาะกับนาคสุวรรณถ้าคืนทะเลาะไปเนี่ยปลาในแม่น้ำก็คงจะตายหมดจึงให้ยุติการทะเลาะกันแล้วก็ให้สร้างแม่น้ำแข่งกันนาคสุวรรณไปสร้างแม่น้ำนานเมื่อก่อนชื่อแม่น้ำนานเพราะว่าสร้างด้วยความใจเย็น
ครับ ครับ อืม
แต่หลังเราเพี้ยนไปแม่น้ำน่าน
อ๋อ
ที่ความเป็นมานะเสร็จแล้วนาคศรีสุโธทำด้วยความโกรธเพราะว่าไปจับช้างได้แบ่งอาหารให้กับนาคสุวรรณคนละครึ่งช้างขนเล็กแต่ตัวใหญ่ทีนี้นาคสุวรรณไปจับเม่นได้เม่นขนใหญ่แต่ตัวเล็กศรีสุโธโกรธว่าเพื่อนไม่ซื่อสัตย์
ครับ แต่ตัวเล็ก ครับ
จากนั้นก็ยกทัพไปตีกันจนเดือดร้อนถึงพระอินทร์พระอินทร์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นให้ยุติการทะเลาะให้สร้างแม่น้ำแข่งกันใครชนะจะให้รางวัลคือปลาบึกนี่คือเรื่องมา
อืม
ตำนานของปลาบึกได้ประทานพรจากพระอินทร์
ให้ปลาบึกมาเพื่ออะไรครับคุณพ่อ
เพื่อเป็นรางวัลผู้ชนะสร้างแม่น้ำนาคสุวรรณก็เป็นคนที่ว่าเป็นคนซื่อ
ครับ ครับ
ก็คนใจเย็นก็สร้างไปเรื่อยได้น้ำแต่ตรงเป๊ะเลยไหมแม่น้ำนาน
ครับ
เรียกว่าน้ำนานเท่าหน่อยนะเพราะเดิมทีชื่อแม่น้ำนานเพราะว่าสร้างนาน
อา ครับ
เสร็จช้ากว่านาคศรีสุโธ
อือฮึ
นาคศรีสุโธนี่ก็สร้างมาด้วยความโกรธก็มุดไปตามไหล่เขาไปนู่นไปเนี่ย
คดเคี้ยวแบบนี้ที่เราเห็น
ไปด้วยความโกรธแบบโทสะไปมุดไปเรื่อยเพื่อประชดเพื่อน
อ๋อ ครับ ครับ
แม่น้ำโขงก็เลยงอไปงอมาเนี่ย
อา
นั่งสมาธิอยู่ปลาบึกเนี่ยลอยมาจากทางหนองกระแส
ครับ ครับ
จากจีนนั่นสิบสองปันนาตรงนั้นนะ
ครับ